สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คลิปที่สองนะคะ คลิปพาชมดอกไม้ เดี๋ยวพาทัวร์จะปั่นจักรยานไปทางนู้น อืม เดี๋ยวจะพาปั่นจักรยานไปนะ นู่นเลย มันจะมันจะทางชันมากเลยทุกคน มันจะทางแบบว่า พาทัวร์จะปั่นช้าๆ นี่ ทุกคนเห็นยัง ต้องระวังด้วย เตลิดไปทางนู้นไหม ค่อยๆค่อยๆนะ อ่า เป็นยังไงโอเค อ่านี่ นี่ต้นนี้แหละที่พาทัวร์มานั่งประจำอืม ดอกไม้สีขาว ดอกไม้สีขาวนี่เลย อืม ดอกไม้สีขาวกับคนเหงาเหงานั่งอยู่ตรงนี้ นี่อืม ดูให้ดูบรรยากาศทางนู้นอืม อันนู้นดอกไม้กับแม่น้ำนะเพื่อนๆน่ะ ดอกไม้สีขาว อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพาทัวร์จะตั้งกล้องนะ ไม่นิ่งเลยกล้องอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนี่ มันเป็นเนินสูงไปทางนู้นดอกไม้สีขาวก็อยู่ทางนู้นจ้ะทุกคน นี่บรรยากาศข้างใกล้ๆหมู่บ้านพาทัวร์อยู่เลยอืม ถ้าดอกสีเหลืองก็จะเหลืองถ้าเขาปลูกหญ้าก็จะหญ้าเขียวไปหมด เดี๋ยวพาทัวร์จะตั้ง ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวพาทัวร์จะปั่นจักรยานมาจากทางนู้น หวังว่าไม่เป็นไร อันนี้จะคลิปคลิปต่อจากเมื่อกี้นะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะพาทัวร์จะไปปั่นจักรยานนะ
เป็นไงทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์จะไปทางนู้นบ้าง นู่นทางโค้งทางนู้นเลย ไปดูพาทัวร์จะโค้งมาได้ไหม อ่า อ่า มาแล้วจ้า เป็นไง ฝีมือปั่นจักรยานของพาทัวร์เป็นไงบ้างนี่ แล้วก็มานั่งเหงาเหงา ไม่ได้เหงาหรอกจ้าทุกคน แต่ว่ามานั่งเล่นชอบนั่งเล่นแบบนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน อืม วันนี้แดดออกแต่ก็ยังหนาว อืม อันนี้มันมันกำลังเต็มที่ เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะร่วงหมด แถวพื้นแถวนี้ก็จะขาวหมด อืม พื้นเนี่ยจะเป็นโรยไม่ได้โรยด้วยด้วยดอกกุหลาบนะ แต่โรยด้วยดอกไม้ป่า อืม ก่อนที่จะดอกออกดอกอย่างนี้นะ มันก็จะจะได้มีใบ อืม มันก็จะออกดอกออกดอกก่อนแล้วค่อยมีใบ อืม พวกเอนั่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ พวก พวกเอแอปเปิลเหมือนกันมันก็จะออกดอกก่อน แล้วค่อยมีใบนี่จ้ะ เดี๋ยวพาทัวร์จะพาดูให้ดูรอบๆเนาะอืม มันไม่ใช่เพราะมือไม่นิ่งนะพาทัวร์มีเครื่องไอ้นี่แล้ว แต่ลมมันแรง มีเอ กันสั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะทุกคน กันสั่นเนาะพาทัวร์มีแล้ว แต่ว่า มัน นี่ดู ถ้าเขาก็ปลูกปลูกไอ้ต้นราบต้นดอกสีเหลืองที่ทำน้ำมันที่ทำน้ำน้ำมันน่ะมันก็จะเป็นร่องร่องอย่างนี้สวยงามมากอันนี้เขาจะน่าจะปลูกหญ้าละทุกคนเนี่ยมันจะลึกมากเลยนะทุกคนเนี่ย ลงไปนู่นจะลึกมากเลยนะ อืมถ้าปั่นจักรยานพลาดก็ลงไปนู่นเลย อืม ลงไปนู่นเลยนู่นลงไปป่านู่นนะ อืม ที่ดินของของเดนมาร์กมันจะไม่ค่อยเรียบนะทุกคนแต่เขาก็ไม่ทำให้มันเรียบนะถ้ามันจะสูงมันจะต่ำก็เขาก็จะปล่อยไปอย่างนั้นเลยเขาไม่ทำให้เรียบให้อะไรอืม อยู่แต่ทางนู้นน่ะลึกลึกน่ะทางโน้นน่ะลึกนะลงไปลึกเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพาเธอจะพาปั่นจักรยานไปเนาะ อืม ทางนี้ไอ้คลิปนี้เป็นคลิปธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ได้ชมนะว่าบรรยากาศข้างๆบ้านพาทัวร์เป็นยังไง อืม นี่นี่ นี่ แต่เราต้องระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือสูงไปเลยเนี่ยพาทัวร์จะปั่นขึ้น <laughs> จะปั่นขึ้นนะคะเนี่ยขึ้นแบบโอ้โอ้ นี่ มันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่งอ่ะนี่ อันนี้ใช้มอเตอร์นะคะทุกคนนี่ ใช้ใช้มอเตอร์ใช้มอเตอร์ โอ้ย อ่ะ นู่นแล้วก็จะไปทางนู้นอืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นู่นน่ะทางลงไปทางนู้นนะทุกคน ทางลงไปทางนู้นเดี๋ยวพาทัวร์จะปั่นจักรยานไปแล้วก็กลับมานะ อืม เดี๋ยวปรับปรับอันนี้ให้มันไอ้นี่ก่อน อืม จะดูว่าพาทัวร์ลงไปขนาดไหนนะเดี๋ยวมานะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาเอามาให้เพื่อนๆดู ไหน เห็นไหม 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 เอามาโยนเล่น <laughs> เป็นไง เป็นไงจ๊ะทุกคน อ่า อ่า นี่ บรรยากาศโดยรวม อืม นี่ สวยงาม อืม บรรยากาศก็ดีหนุนปั่นจักรยานลงไปนู่น ไหลไปนู่น แม่น้ำข้างล่างเลย อืม ทุกคน คลิปนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้สิบนาทีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเยอะเกินไปอัพโหลดไม่ได้ อืม อ่า เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พาทัวร์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ พาทัวร์จะพาเที่ยวเดนมาร์กนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ